สวัสดีครับ คลิปนี้ครับเป็นการทำนายดวงของชาววันพุธนะครับ ให้ผลในช่วงของเดือนมิถุนายนเนาะดูได้ทั้งพุธกลางวันและพุธกลางคืนนะครับ แต่เป็นการทำนายโดยกว้างนะ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะครับ ขอให้เอาไปเป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าต้องการดูดวงส่วนตัวนะครับ ต้องขอว่าให้อ่านรายละเอียดอยู่ที่ใต้คลิปนะครับ ฝากกด Like กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยเป็นกำลังใจให้กับโดด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามเพจด้วยนะครับ D.O.Activity นะครับ กด Like นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะ ทั้ง YouTube เนาะแล้วก็กด แจ้งรับการแจ้งเตือนของทาง Facebook Page ไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าเผื่อบางทีจะมีการไลฟ์สดดูดวงนะครับ ซึ่งในวันที่ 8 พฤษภาเนาะขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ เนื่องจากวันเกิดโดเนาะ โดจะจัดในส่วนของการดูดวงส่วนตัว เอ้ยดูดวงฟรีคนละหนึ่งคำถามนะครับ ก็เดี๋ยวระบุช่วงเวลาหรืออะไรก็ตามฝากติดตามในส่วนของที่เป็นของ community นะครับ แล้วก็ฝากทุก playlist เลยตอนนี้มี pick a card ออกมาแล้วนะครับ แล้วก็มีในส่วนของดวงรายเดือนที่เป็น 12 ราศีรายไตรมาสเนาะก็แล้วก็ตอนนี้ vlog ก็ขอเวลานิดนึงนะกำลังตัดต่อให้อยู่นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยละกัน แล้วก็จะมีในส่วนงานอื่นด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนิยายเนาะก็ฝากติดตามด้วยละกันนะครับโดยจะแขวนไว้ใน community ของช่องนะครับ ฝากติดตามทุกช่องทางเลยครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ทุกการ subscribe และเป็นกำลังใจให้กับโดนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะสำหรับคนที่เกิดวัน พุธนะครับFour of Swords The Empress The Wheel of Fortune Five of Wands Eight of Swords เป็นเรื่องของการงานการเงินแล้วก็สุขภาพอย่างเดียวก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยว playlist ของความรักเดี๋ยวโดทำให้ต่างหากเนาะก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ เมื่อกี้ Four of Wands นะ Seven of Cups Eight of Swords Seven of Pentacles ใบสุดท้าย Nine of Pentacles เดือนนี้บอกเลยว่าอ่ะ Eight Page of Wands อ่ะ อย่างแรกก่อน ชาววันพุธนะ ดูได้ทั้งพุธกลางวันและพุธกลางคืนนะครับ ตัดที่ 6 นาฬิกาหรือใครจะตัดตามเวลาสากลก็ได้ โดไม่จัด โดเปิดกว้าง เพราะมีหลายคนถามว่าบางทีเวลาไม่ตรงนู่นนั่นนี่ ถ้ามีความรู้สึกว่าฟังวันไหนแล้วไม่ย้อนแย้ง ฟังวันนั้นเลยครับ บอกแล้วว่าเปิดกว้าง แต่ถ้ามาดูกับโด แต่ถ้าโดให้ไกด์แนะนำว่าตัดตามเวลาโหราศาสตร์ไทย เพราะว่าบางทีคนสมัยก่อนเนาะเขาจะนึกถึง เวลาพระอาทิตย์ขึ้นอ่ะเป็นการเริ่มวันใหม่เสมอนะครับ ซึ่งมันก็จะขึ้นช่วงประมาณ5 โมง6 โมงนั่นแหละตี 5ถึง6 โมงนั่นแหละ ต่อเข้า6 โมงประมาณนั้นแต่ถ้าจะตัดเวลาสากลก็ได้ครับไม่บังคับ ในส่วนของชาววันพุธเนาะต้องบอกก่อนว่า เดือนนี้เหมือน คุณอยากพักบ้าง <laughs> ต้องบอกแบบนี้เลยเป็นลักษณะของการที่บางทีคุณอยากพักบ้าง แม้ว่าจะมีโอกาสเข้ามาหาคุณเยอะอันนี้มีความรู้สึกว่าบางที เรียกว่าไงอะอยากให้คุณ active ตัวเองกว่านี้ มันเหมือนกับว่าคุณปล่อยชิล <laughs> ในบางช่วงมีความรู้สึกของการที่บางทีอยากปล่อยชิล เพราะมันเหมือนกับว่าก่อนหน้านี้มันอาจจะเจอปัญหารุมเร้ามาค่อนข้างเยอะด้วยความที่บางทีคุณอาจจะเจออุปสรรคอะไรมากมายมาก่อนหน้านี้ค่อนข้างหนักหน่วงเหมือนกัน ทั้งๆที่ความจริงอ่ะโดยมีความรู้สึกว่าอะไรหลายๆอย่างอ่ะมันอาจจะเป็นความรู้สึกของคุณเองที่บางทีคุณ drop ลง ทางความรู้สึกมันเหมือนกับว่าหลายๆอย่างไม่ค่อยได้ดังใจ มันก็เลยเป็นความรู้สึกที่พอจะต่อเข้าเดือนมิถุนามันก็เลยแบบไม่อยาก passion มันลด passion ในการทำงานการใช้ชีวิตหรืออะไรหลายๆอย่างมันลดทั้งๆที่ความจริงอ่ะงานเงินของคุณยังไปได้ดีและไปได้ดีมากๆซึ่งอันนี้บอกเลยว่าไม่อยากให้ลดตรงนี้นะครับอยากให้ทำไปสม่ำเสมอขึ้นใบแรกมาเลย สิ่งที่คุณจะเจอในช่วงเดือน มิถุนาเนาะ The Empress อะ สวยไหมล่ะ อู้ฟู่ บางทีได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงลักษณะผู้หญิงด้วยนะ บางคนมีเรื่องของโชคเข้ามาด้วยในเรื่องผู้อุปถัมภ์หรือเป็นโชคลาภอะไรบางอย่างคือ โดไม่เน้นในเรื่องการเสี่ยงโชคนะหลังๆโดก็จะไม่ค่อยให้ตัวเลขเข้าใจใช่ไหมครับ เพราะว่าบางทีมันมาจากการทำงานน่ะหรือบางทีมันเป็นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่ คุณต้องเตรียมตัวให้พร้อม มันมีแน่ๆในเรื่องงานละหนึ่ง บางคนนะ จากที่บางทีอาจจะทำงานเป็นฟรีแลนซ์อยู่ตลอดเนาะแต่อาจจะงานเข้ามาน้อยเงินเข้ามาน้อยต่อไปคุณก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่ได้ ฉันต้อง ดึงศักยภาพตัวเองออกมามากกว่านี้ เป็นลักษณะแบบนั้นเลยแล้วมันเหมือนกับว่าแต่ถามว่างานบางอย่างคุณก็ไม่ได้ทิ้งนะงานบางอย่างคุณก็ยังจับไว้อยู่ แล้วเพราะคุณรู้ว่ามันยัง make money อะไรให้กับคุณได้อยู่เพียงแต่ว่าบางทีมันมีช่วงที่บางทีคุณเบื่อ คุณมีความรู้สึกคุณเบื่อคุณก็เลยอยากขอพักบ้างในบางช่วงเท่านั้นเอง มันเหมือนคุณต้อง drive ตัวเองอยู่ตลอดเวลามันก็เลยเป็นความรู้สึกว่าบางที เหมือนคุณสู้ชีวิตแต่ชีวิตสู้กลับอะ <laughs> เป็นลักษณะแบบนั้นก็ได้นะครับ แต่อยากเป็นกำลังใจให้นะเพราะว่าจริงๆมันมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับต้องบอกแบบนี้เลยบางคนนะมันมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานแน่นอน แต่จะเปลี่ยนในลักษณะไหนก็ต้องมาดูกันอีกทีนึงอะเนาะ นั่นไง พออันนี้เปิด Oracle ไว้ก่อนนะพอดีว่าเดี๋ยว จะต้อง อ้าวทำไมมัน โอเค นะ ได้ใบเดียวนะครับ พอดีว่าหยิบติดขึ้นมาหลายใบเลยก็เลยไม่เอาเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คือได้3ใบละ ได้3ใบแล้วทีนี้มาอีกก็เกินเบอร์ไปหน่อยอ่ะโอเคในเรื่องของการงานก่อนนะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ Three of Cups มันมีข่าวดีในเรื่องการงานเข้ามาแต่มาบางทีอาจจะมาแบบ มาช้าหน่อยหรือบางที ข่าวดีที่คุณได้รับในเรื่องของการงานนะ การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานอ่ะ การเงินพรึบเลย แต่เป็นงานที่ทำในระยะยาวนะ อ๋อมันก็สร้างความกดดันให้คุณเหมือนกัน The Moon ขึ้นมานะครับ Four of Pentacles อันนี้ต้องเตือนสำหรับคนที่ judgment เนาะสำหรับคนที่ทำงานกับ คนหมู่มากหรือทำงานในบริษัทเนาะ การทำงานร่วมกับผู้อื่นนะครับอาจจะต้องระวังนิดนึงบางทีมันแข่งขันกันโดยใช่เหตุแต่ถ้าแข่งขันเพื่อองค์กรทำไปเลยครับ แข่งขันบางคนปิดยอดปิดอะไรอย่างเงี้ยปิดจ็อบปิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมีเสน่ห์มาจากคำพูดแต่ว่าอยากให้ระวังในเรื่องของการที่บางทีเราแข่งกับคนอื่นโดยที่เราไม่ตั้งใจ ไม่ต้องแข่งกับใครครับแข่งกับตัวคุณเองอะ ง่ายสุด ที่พูดนี้ไม่ใช่ว่าโดทำได้ทุกเรื่องนะแต่บางอย่างโดก็ต้องแข่งกับตัวเองก็ต้องได้กับตัวเองเฮ้ยเดือนนี้ฉันจะทำได้ไหม บางทีตั้งคำถามไปบางทีเราไม่ได้คำตอบสู้การลงมือทำไปเลยน่าจะ work กว่าไหม ก็เลยเป็นลักษณะของการที่ว่าในส่วนของคนวันพุธนะก็ต้องบอกว่าจริงอยู่ว่าการทำงานอ่ะ มันมีทั้งคนที่ชอบเราและไม่ชอบเราแต่บอกเลยว่าคุณได้ดีแน่ๆในเดือนมิถุนาได้ดีจนคนอิจฉาเลยสำหรับคนที่ทำงานที่เป็นบริษัท แล้วเสน่ห์คุณออกมาจากคำพูดวาจาพารวยนะครับบอกเลย เพราะฉะนั้นบางทีเหมือนในอีกกรณีหนึ่งมันเป็นลักษณะของการที่คุณไม่ค่อยไว้ใจเพื่อนร่วมงานเท่าไหร่ อันนี้ต้อง ไม่อยากให้เป็นแบบนั้นนะเอาจริงๆอยากให้คุณ มองว่าสุดท้ายแล้วอะเราก็ทำเพื่อองค์กรเราก็ปิดจ็อบเราก็ทำความสำเร็จให้กับองค์กรนะ เป็นลักษณะแบบนั้นไม่ต้องไปแข่งกับใครอย่างที่เราบอกแข่งกับตัวเราเอง อย่างน้อยมันก็ได้เป็น skill หรือเป็นความสามารถของตัวเราเอง คนเรามันถนัดกันไม่เหมือนถนัดไม่เหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นแต่ละคนมันก็จะมีความโดดเด่นในสายงานของตัวเองอะแต่ถ้าทั้งหมดทั้งมวลมันทำเพื่อองค์กรอะ มันก็เป็นภาพรวมองค์คาพยพขนาดใหญ่เข้าใจใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย อยากให้มอง ผลลัพธ์เป็นตัวตั้ง น้ำขุ่นไว้ในน้ำใสไว้นอกเดือนนี้อาจจะเป็นลักษณะแบบนี้นิดนึงมันมีทั้งคนที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบเรา มันติดตรงนี้ไงโดเลยต้องเตือนไว้นิดนึงนะครับแต่ถามว่าถ้าไม่ติดตรงนั้นนะ โดยรวมเดือนนี้คุณทำงานได้ตลอดทั้งเดือนเลยแล้วคุณโฟลว์ด้วย การช่วยเหลือเกื้อกูลก็มีบอกอย่างที่บอกไงว่าคนที่พร้อมจะช่วยเหลือ support คุณมีแน่ๆนะครับและ การเงินคุณไม่ได้แย่เลย จากหน้าไพ่นะ เดี๋ยวขอขยายการเงินหน่อยนะว่าเป็นยังไง Nine of Cups ขึ้นมา Five of Swords ขึ้นมา จริงๆมันเป็นลักษณะของการที่บางทีคุณอาจจะ plan ในเรื่องของการใช้จ่ายแต่ถ้าส่วนใหญ่อะ คุณจะได้รับการ support ในเรื่องของการเงินเยอะมาก ถ้าจะเสียนะเสียจริงๆเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการที่ ขออีกใบ บางทีมันเป็น อย่างแรกก่อน ดูมีความรู้สึกว่าอย่าให้คนใกล้ตัวหรืออะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะของการที่หยิบยืมอะโดไม่แนะนำนะครับในช่วงเดือนมิถุนาเพราะมันเหมือนกับว่ามันมาแล้วก็ไปอะครับ เป็นลักษณะนั้นได้เลยคือบางทีอะ อย่าไว้ใจคนผิดอะเอาง่ายๆไม่ว่ากับแฟนหรือคนรักอะไรเงี้ยดูความสมเหตุสมผลนิดนึงในการที่จะให้เขาหรือการที่จะแบบ ถ้าบอกยืมก็คือยืม และยิ่งถ้ายิ่งไม่สนิทกับคุณด้วยหรืออะไรก็ตามอะขอให้มีลายลักษณ์อักษรนิดนึง เพราะว่าการมายืมบางทียากนะต้องบอกแบบนี้เลย ยืมยากคืนก็ยาก <laughs> ต้องบอกแบบนี้เลยมันก็เลยหนักหน่วงเหมือนกันในเรื่องของการเงิน คือในอีกกรณีนึงทั้งที่ความจริงมันจะคล่องตัวดีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าบางทีคุณชอบเสียรู้ให้กับคนใกล้ตัว ที่กำลังจะบอกอ่ะ คุณเสียให้กับคนใกล้ตัวค่อนข้างเยอะแล้วบางทีเสียเปล่าด้วยมันไม่คุ้มกันนะครับสุขภาพนะ Six of Wands อย่างแรกก่อนเนาะให้ระวังในเรื่องของ การเดินทางทุกชนิดนะครับแล้วบางทีสภาพอากาศเนาะบางคนถ้าเป็นภูมิแพ้อะไรอยู่เนาะก็อาจจะต้องระวังนิดนึงการโหมงานหนักพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับและโรคเก่าๆอะไรของคุณที่คุณเคยเป็นนะครับก็มีสิทธิ์ที่จะกลับมาเป็นอีกนะครับแล้วระวังอุบัติเหตุจากการเดินทางด้วย ขึ้นมาเตือนอีกแล้วเนี่ยอุบัติเหตุใหญ่ด้วยนะ ระวังนิดนึงนะครับ นอกนั้นก็ ยังไม่เจอนะ หรือในกรณีว่าถ้าคุณทำงานหนักอะครับจนไม่ได้พักผ่อนไม่เพียงพอร่างกายจะสั่งให้พักอันนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของไพ่ Oracle นะว่าเป็นยังไง ไพ่ออราเคิล4ใบก่อนหน้านี้ที่โดหยิบตอนต้นคลิปเนาะ ใบแรก Renewal of Peace โดเข้าใจนะครับว่าบางทีบางคนสำหรับชาววันพุธอะมันมีในเรื่องที่ รบกวนคุณอะ ไม่ว่ารบกวนจิตใจความรู้สึกหรืออะไรก็ตามที่ทำให้คุณอะมีความรู้สึกคุณอยากพักคุณอยากปลีกวิเวกปลีกตัวออกไปเลย แต่ขอให้รู้ไว้นะครับว่ามันมีทั้งคนที่ ดีและไม่ดีเข้ามา ถ้าคุณยังมั่นใจว่าที่ที่คุณทำอยู่หรือสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่มันเป็นสันติที่ดีสำหรับคุณ จัดสรรมันซะใหม่ เช่นบางคนอาจจะเป็นการจัดสภาพแวดล้อมการทำงานใหม่บางคนอาจจะเป็นลักษณะของงานที่ create งานใหม่ๆทำตัวเองให้ ผ่อนคลายตัวเองเป็นลักษณะของการที่บางทีผ่อนคลายตัวเองบ้าง ไม่ทำให้ เติม ช่วงเวลาที่บางทีเราอึดอัดจากงาน ก็ได้เป็นลักษณะแบบนั้นเพราะโดเห็นว่าในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงงานอะยังไม่มี หรืองานหลักการรูทีนคุณก็อาจจะ ไม่ได้บอกว่าไม่ให้ตั้งใจทำนะเพียงแต่ว่าอย่าเอาใจแบบไปไว้ทั้งหมดในกรณีว่าคุณยังไม่พร้อมเนาะในการที่บางทีคุณจะ drive มันทั้งหมด เพราะฉะนั้นโอเคก็ทำมันสม่ำเสมอไปนั่นแหละ ดูความละเอียดรอบคอบแค่นั้นเอง แต่ไม่ใช่ว่าเราไม่ตั้งใจเพียงแต่ว่า เราทุ่มได้เท่านี้นะเพราะถ้าทุ่มเยอะเรามีความรู้สึกว่าเราดาวเยอะเราดิ่งเยอะในบางงานเนาะ แต่โอกาสใหม่ๆอะไรของคุณที่คุณยังทำอยู่ที่คุณได้จับในช่วงเดือนมิถุนาอะไรเงี้ย มันน่าลงใจมันก็ขอแบ่งใจไว้หน่อยประมาณนั้นอะ เอาใจไปไว้ส่วนอื่นด้วยคือเหมือนกับว่าบางทีอาจจะต้องเป็นลักษณะของคนที่แบบยิ่งคนที่เป็นทำฟรีแลนซ์อะ อาจจะไม่ ได้ทุ่มในบางจุดบางอย่างทั้งหมดอันเนี้ย ลองดูแล้วกันเนาะพิจารณาดูนะครับว่า งานไหนมันเหมือนการจัดลำดับความสำคัญอะ อันไหนทำก่อนอันหลังทำแล้วสบายใจทำแล้วเหมาะกับคุณทำแล้วโอเคสำหรับคุณอะไรเงี้ยมันเป็นในเรื่องของการ จัดสรรได้เลยนะ หรือในบางคน คิดจริงๆที่อยากจะเปลี่ยนงาน make a decision มันเป็นลักษณะของการที่บางทีอะ ไม่ได้พอใจจากจุดเดิมหรอกแม้ว่ามันจะสร้าง income อะไรให้เรามากมายก็ตาม แต่ขอให้คุณรู้ไว้นะครับว่าที่ใหม่อาจจะไม่ได้พร้อมสำหรับคุณขนาดเท่าที่เดิมก็ได้ที่คุณทำอยู่ก็ได้ จะไปไหนอะไรก็ตามขอให้ดูทางหนีทีไล่ของตัวเองให้ดีนะครับก่อนที่คิดจะไปเนาะ ไปเมื่อพร้อมนะครับประมาณนั้นเลย Make a wish ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่มันยังไม่เห็นออกดอกออกผลเนาะหลายๆคนมันเป็นในเรื่องของการรอคอย ก็ขอให้รอไปก่อนนะครับในบางจุดบางช่วง ดูมีความรู้สึกว่าคุณจะได้เจอข่าวดีในไม่ช้านี้ ทุ่มเทกับมันหน่อย อดทนกับมันนิดนึง ในบางช่วง มันอาจจะไม่ใช่เดือนที่สดใสกับคุณเท่าไหร่ในบางจุดบางครั้งบางช่วงเวลาเท่านั้นนะอาจจะไม่ใช่ทั้งเดือนต้องบอกแบบนี้เลย หรือเป็นความรู้สึกที่บางทีเราดิ่งไปเองโดยที่สภาพรอบตัวมันไม่ได้เป็นขนาดนั้นอย่าวิตกเกินไปก่อนนะครับ Ideal course of action ขึ้นมาย้ำอีกว่าทำให้คุณนะต้อง เน้นความสม่ำเสมอมากกว่าที่จะแบบ อุ้ยเต็มร้อย เต็มแม็กเต็มเหนียว เพราะบางที ทำไปเต็มที่บางทีคุณอาจจะไม่ได้กำไรหรือคุณอาจจะคาดหวังเยอะจนบางทีคุณผิดหวังเพราะฉะนั้นคาดหวังน้อยลงมาหน่อย แต่เน้นความสม่ำเสมอและการทำงานความละเอียดรอบคอบอะไรทุกอย่างยังทำเหมือนเดิมเป๊ะทุกอย่าง Play safe เล่นแบบ play safe อะ เข้าใจใช่ไหมครับ play safe ไปไม่ต้องทุ่มกับมันมากจนแบบอุ๊ยต้องเบอร์หนึ่ง number one อะไรเงี้ยเพราะมันมีแนวโน้มที่ อาจจะ ไม่ได้เป็นตามที่หวังหรือได้ผลลัพธ์ที่ต่างออกไป ในบางงานต้องบอกแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยการไม่ลงใจไป คือสมมุติคุณเคยทุ่มไว้ประมาณ100คุณอาจจะลดลงมาเหลือสักประมาณ 80-70 แล้วอีก 20% อาจจะไปทุ่มกับส่วนอื่นหรือ การใช้ชีวิตส่วนอื่นการทำงานอดิเรกส่วนตัวหรืออะไรเงี้ยบางอย่างก็ได้เพื่อทำให้มันมีความรู้สึกว่า อุ๊ยฉันไม่รู้สึกดิ่งไปกับมันทั้งหมดอ่ะ เวลามันดาวมาหรือเวลาตกลงมามันตกพื้นนะครับมันไม่ได้ตกฟูกอ่ะ เจ็บนะ เจ็บนะต้องบอกก่อน เพราะฉะนั้นแล้ว ก็ พิจารณาดูดีๆนะครับขอบคุณนะครับชาววันพุธนะครับมีความสุขมากๆแล้วก็ขอให้เจอเรื่องราวที่ดีนะครับในเดือนของคุณจริงอยู่ว่ามันอาจจะไม่ใช่เดือนที่ perfect 100% สำหรับคุณ แต่มันมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะขอให้คุณรอหน่อยอดทนหน่อย เดือนนี้คุณผ่านไปได้แล้วคุณจะสดใสมากขึ้นนะครับเพราะมันมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาจริงๆแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงนะครับโชคดีทุกคนนะครับเฮงๆรวยๆเนาะแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ